สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาครับผม มาย่างหนูนาครับย่างหนูนะ
หนูหน้า
หนูนาเลี้ยง
หนูหน้าเรียน
หอมตับท่า เกลือหมักซอสครับพี่น้อง
มัดกาจิ
อืมมื้อนี้ก็มาอยู่ไฮ่อยู่สวนครับ ชมสวนเด็กน้อยก็เล่น กองเฟี้ยง ปิ้งหนูนี่แหละครับกินแลงหน้าหนาว สิพาชมสวนครับเมืองหนูเหรอ นี่ก็สิค้างไฟไว้จักหน้อยครับอุ่นไว้เรื่อยๆ เปิดออก เปิดหีบออกเปิดใบตองออกครับให้มันแห้งครับบัดทีนี้
อะไรก็มีอะไรก็มี
ครับผมนี่ก็เป็นสวนครับที่เฮ็ดไว้หนึ่งปี
ตาดอกออก
อันนี้เป็นต้นพะยุงครับขวามือนี่ต้นพะยุงต้นสัก พะยุงสักเราก็จะมี พะยอมครับอยู่ทางหน้านี่
หรือที่นอน
หน้าแล้งครับต้นไม้อาจจะบ่งามปานใดเพราะว่าเราบ่ค่อยได้มีระบบน้ำครับมีเสาร์อาทิตย์จะมาหดอาทิตย์ละเทื่อครับพี่น้อง มีมันญี่ปุ่นครับมันหวานปลูกไว้แต่เอาพันธุ์ครับ ทั้งสุนาสวนก็จะมีทานตะวันแคะน้อยครับผม ทานตะวันก็ออกดอกแล้วครับ มีหลายรุ่นครับมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับทานตะวันนี่ ดอกนี้อาจจะสวยเนี่ยครับดอกนี้
ที่มันไม่นั่งพูดนี่ไหม โอ๊ย ไม่ได้ทำ ไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวพี่ทำเอง
นี่ก็จะเป็นต้นพะยอม พะยอม ปลูกเป็นไม้รอบมากครับกับยางหน้านี่ พะยอมยางหน้าแล้วก็จะมีบักม่วงมหาชนกครับ มหาชนกจะมีพันธุ์มหาชนกแล้วก็จะมีพันธุ์ น้ำดอกไม้ครับที่มันเป็น ดอกแล้วครับในตอนนี้ ข้างในก็จะมี ต้น ยางหน้าประดูพะยุงครับนี่ กล้วยก็ ออก เขี้ยใหญ่แล้วครับพี่น้องกล้วย อันนี้เป็นกล้วยส้มครับอันนี้พันธุ์กล้วยส้มห่อ ข้าวต้มขนม นี่จะเป็นบักม่วงแขกดำ เอ้ยบ่แม่นโอ้ยเว้าผิดครับไอ้บักฮุ้งครับบักฮุ้งแขกดำ สิมีกล้วยน้ำว้า สิมีน้ำว้าคันกล้วยสิเป็นน้ำว้า น้ำว้ากล้วยส้มหอมทองครับนี่ หน่อหลายไว้แต่ขยายพันธุ์กำลัง ถมทีไปอีกแปลงหนึ่งอันนี้ก็สิเป็น นี่ก็สิเป็นบักนาวครับบักนาวตอนเองบักนาว ตรงนี้กำลัง กำลังปลูกอันนี้สิเป็นกล้วยฝั่งนี้ก็สิเป็นกล้วย กล้วยหอมทองครับนี่กล้วยหอมทอง หกปี ทางนี้ก็สิเป็นปลาครับ กำลังสิย่างเข้าปีที่สองครับพี่น้อง ปลาก็สิได้ประมาณนี้นะแล้ว นั่นนะแล้ว คิดว่าต้นไม้ใหญ่ก็สิ เอาอูไว้ผูกเนี่ยครับต้นระยะต้นมันคืออูหนึ่งครับ เม็ดหนึ่งสองเม็ดเนี่ยครับผมปลูกไว้ต้นใดงามก็เอาไว้ต้นใดบ่งามก็ ให้มัน เป็นปุ๋ยธรรมชาติไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังไปครับนี่ฝั่งนี้ก็เป็นบักพร้าวบ้านแพ้ว พร้าวบ้านแพ้ว นี่ก็สิเป็นบัก ขาม แต่บักขามเทศ ฝรั่งสีดานี่สีดาอีพันธุ์ข้างในสีม่วงครับต้นนี้ วันนี้ก็สิเป็นมันญี่ปุ่นไว้แต่เอาแนว นี่เป็นฝรั่ง กิมจูกินหน่วยเรื่อยครับนี่ ปลูกไว้ติดติดตลอดปีครับนี่รดน้ำเนี่ยติดตลอดปี ขนาดว่ารดแค่อาทิตย์ละเทื่อ วันหยุดจังมา ลำไยนี่นอน แมง นี่จะเป็นบักม่วงครับ ม่วงมหาชนก อันนี้ก็คอกไก่หน่อยไก่เก๋กำลังมาเพาะหัดหัดเลี้ยงไว้ ครับผมนี่ ฝรั่งสีดาก็พอได้กิน ปงไม้ก็ตื้อกินตลอดครับนี่เอาน้ำส้มขวดไม้สีดกับโบยูครับนี่ ปงก็ถือกิน นี่ช่วงนี้ก็ สิค่ำแล้วครับนี่ทุ่งกุลาห้องไห้บ้านห้อง เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องยามแลงเมืองซ้ำนี้ครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ